วันนี้ทาง Thaiware จะพาทุกท่านมาสัมผัสสมาร์ทโฟน Galaxy Note20 Series และอุปกรณ์อื่น ๆ ที่มาครบทั้ง Ecosystem ของ Samsung ได้แก่ หูฟังไร้สาย Galaxy Buds Live Smartwatch Galaxy Watch 3 และแท็บเล็ต Galaxy Tab S7 แล้วทั้งหมดนี้จะเป็นอย่างไรกันบ้าง ไปชมกันได้เลย เริ่มด้วยพระเอกของงานอย่าง Galaxy Note 20 และ Note 20 Ultra ซึ่งทั้งสองรุ่นนี้มีจุดเด่นที่ปากกา S Pen และฟีเจอร์ภายใน สามารถแปลงลายมือเป็นตัวพิมพ์ คัดลอกและวางได้ อัดเสียงและจดโน้ตพร้อมกันด้วย Audio Bookmark ได้ และยังเชื่อมต่อบลูทูธเป็นรีโมทคอนโทรลขณะถ่ายภาพและสั่งงานเมนูอื่น ๆ ได้เหมือน Galaxy Note รุ่นก่อน ๆ ส่วนกล้องถ่ายภาพ Galaxy Note 20 ซูมด้วย Hybrid Optic Zoom 3 เท่า ใช้เลนส์ Ultra Wide 12 ล้านพิกเซล เลนส์ Wide 12 ล้านพิกเซล และเลนส์ Telephoto 64 ล้านพิกเซล ส่วน Galaxy Note 20 Ultra สามารถซูมแบบ Optical ได้ถึง 5 เท่า ใช้เลนส์ Ultra Wide 12 ล้านพิกเซล เลนส์ Wide ความละเอียดสูงถึง 108 ล้านพิกเซล และเลนส์ Telephoto 12 ล้านพิกเซล ทั้ง 2 รุ่นใช้กล้องหน้า 10 ล้านพิกเซล และรองรับการถ่ายวิดีโอ 8K อีกทั้งยังมี Super Steady ป้องกันภาพและวิดีโอสั่นไหวได้เป็นอย่างดี ต่อมาก็ถึงคิวของ Galaxy Buds Live หูฟังไร้สายรุ่นล่าสุดจากซัมซุงที่มีให้เลือกถึง 3 สีด้วยกัน โดยเฉพาะสี Mystic Bronze ที่ได้รับความสนใจเป็นอย่างมาก ตัวหูฟังมีดีไซน์สวยแปลกตา มีขนาดเล็กกว่าหูฟังไร้สายทั่วไปเมื่ออยู่ในมือและใช้งานจริง ส่วนใครที่กำลังรอสมาร์ทวอชทางซัมซุงก็มี Galaxy Watch 3 รุ่นล่าสุดมาให้สัมผัสเช่นกัน มีให้เลือกทั้งขนาด 45 และ 41 มิลลิเมตร ใช้ดีไซน์แบบเดียวกับนาฬิกาข้อมือสุดหรู รวมฟีเจอร์ด้านการออกกำลัง สุขภาพ และการเชื่อมต่อร่วมกับสมาร์ทโฟนได้เป็นอย่างดี ปิดท้ายด้วยแท็บเล็ตอย่าง Galaxy Tab S7 และ Galaxy Tab S7 Plus ที่เป็นแท็บเล็ตระดับสูง รองรับปากกา S Pen ใช้หน้าจอแสดงผลล้ำสมัยที่สุดด้วยอัตรา refresh rate 120 Hz มีขนาด 11 นิ้วและ 12.7 นิ้วด้วยกัน อีกทั้งยังมีพื้นที่ความจุและแบตเตอรี่ที่สูง รองรับการใช้งานแบบเต็มพิกัด และยังเชื่อมต่อกับ Book Cover Keyboard เพื่อใช้งานพิมพ์แบบคอมพิวเตอร์ได้ และยังมีช่องเก็บปากกามาให้ด้วย ส่วนราคาเปิดตัวของทุก Product สามารถเช็คได้ในคลิปนี้เลย ใครที่สนใจ Galaxy Note 20 Series และหูฟังไร้สาย Galaxy Buds Live สามารถซื้อได้ตั้งแต่ 21 สิงหาคมนี้ ส่วน Galaxy Watch 3 และแท็บเล็ต Galaxy Tab S7 Series วางจำหน่ายตั้งแต่ 17 กันยายนเป็นต้นไป ที่ Samsung Shop และตัวแทนจำหน่ายทั่วประเทศ